ปีนี้นะคะเป็นปีที่สิบนะคะของภาควิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร ก็พูดตามตรงนะก็มีความภาคภูมิใจมากนะคะที่มันอยู่มาได้สิบปี แล้วก็มันไม่ได้อยู่แบบธรรมดา มันมีความเจริญก้าวหน้า มีการเติบโตนะคะ แล้วเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเราก็จะเติบโตต่อไป
ขอแสดงความยินดีกับศิษย์เก่าด้วยนะคะที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานในวันครบรอบ สิบ ปีของภาควิชานะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดถึงบุญคุณครูบาอาจารย์นะที่ได้เคยสั่งสอนไป
การจะทำงานให้ประสบความสำเร็จเนี่ย เราจะพังลำพังเก่งคนเดียวไม่ได้หรอก มันต้องต้องเป็นทีมการมาร่วมงานเราก็จะได้รู้จักเหล่าพี่ๆนะครับ อาจจะน้องๆที่จบไปแล้วนะครับ ซึ่งประสบการณ์จากเครือข่ายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเราในอนาคตนะครับ
ถือโอกาสนะคะเชิญชวนให้ศิษย์เก่าของเราทุกคนนะคะแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันด้วยนะคะมา กลับมาบ้านของเราในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้
โปรแกรมของเราเนี่ยมีกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ ก็จะเป็น งานทำบุญเลี้ยงพระตั้งแต่เช้านะครับ มี วิทยากรมาพูดนะครับ ให้ความรู้ให้แชร์ประสบการณ์กับเราตั้งแต่ช่วงบ่ายด้วยนะครับ
ในงานเลี้ยงสังสรรค์ของเราครั้งนี้นะคะ ก็อยากจะเห็น ลูกศิษย์ทุกๆคนตั้งแต่รุ่นแรกจนกระทั่งจนถึงรุ่นปัจจุบันนะคะ เข้ามาร่วมงานครั้งนี้ ก็หวังว่าจะได้เจอกันทุกคนนะคะ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะ
เจอกันครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย